วันนี้ผมก็จะมารีวิวหม้อนึ่งข้าวเหนียวกันนะครับ แล้วก็เปิดกล่องกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะมี ตัว เอาไว้นึ่งผักด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็แกะออกมาก่อนเนาะ ก็จะมีสายไฟแถมมาให้แล้วก็ คู่มือใช้งานนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันนะครับ สวิตช์จะมีสามปุ่มนะ เป็นสามระดับนั่นเอง ก็คือปิดแล้วก็เปิดเร่งความเร็วนะครับผม เร่งเร็วเร่งไวนะครับผม จะให้มันร้อนเร็วก็ กดอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับผม โดยการ ใส่น้ำเข้าไปก่อนเนาะ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับผม จากนั้นก็ รอให้น้ำมันเดือดนิดนึง แล้วก็ ไปเอา ข้าวนะครับผมที่เราหมาไว้แล้วก็ใส่หวดนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในหม้อเลยนะครับ ทีนี้เราก็ รอให้มันสุกแล้วก็เอา ไม้มา คลนให้มัน จะบอกว่าไงดี ช่วยข้าวนะครับผม ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ปิดเครื่องด้วยนะครับ และยังสามารถ นึ่งผักได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตักใส่กระติบข้าวนะครับผม ข้าวที่ออกมาก็ถือว่าสวยงามนะครับผม ต่อไปนะครับ แล้วก็เอาไปนึ่งผักกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็สามารถนึ่งผักได้อีกด้วยนะครับผม ถือว่าได้หลายประโยชน์นะครับ